ข้อสี่นะครับส่วนตัวพี่ว่าข้อนี้ยาก นะพี่ว่าข้อนี้ยาก เอ่อข้อนี้กึ่งกึ่ง นะครับว่าจะออกเป็นเอ่อคณิตสองก็ได้เพราะว่าเรื่องฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยนะครับมันอยู่ในทั้งคณิตหนึ่งและคณิตสอง นะแต่ถ้าไปออกคณิตสองก็อาจจะดูใจร้ายไปสักนิดหนึ่งก็เลยมาออกคณิตหนึ่ง มาออกคณิตหนึ่งพี่ว่าก็ยังยากเลขเยอะเหมือนกันข้อนี้ นะครับเป็นหลัก demand supply นะอุปสงค์อุปทาน เขาบอกว่าสำนักข่าวออนไลน์นะครับตั้งสมาตั้งค่าสมาชิกรายเดือนอยู่ที่เจ็ดสิบบาทต่อคน นะก็จะมีคนมาสมัครเป็นสมาชิก หนึ่งหมื่นแปดพัน คน นะก็เยอะนะเดือนเดือนหนึ่งก็ได้เท่าไหร่อ่ะหนูก็เจ็ดสิบคูณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เข้าไป จากการสำรวจพบว่าถ้าลดเอ่อ ถ้ามีการปรับ นี่จากการสำรวจ พบว่าการปรับค่าบริการจะมีผลต่อจำนวนสมาชิกในรูปแบบฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับบางคนบอกอ๋อฟังก์ชันเชิงเส้นจำได้พี่ มันจะอยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b ใช่ไหม นะหรือบางคนจำเป็น mx บวก c ก็ได้แล้วแต่ นะครับรู้แต่ตัวสมการเข้าใจความหมายของมันบ้างไหม ว่าถ้าตัวแปรเนี่ย x กับ y มันสัมพันธ์กันในรูปแบบของฟังก์ชันเชิงเส้นแปลว่าอะไร นะความหมายก็คือว่า จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง อย่าง เป็นสัดส่วน นะคำว่าสัดส่วนก็คือ เป็นจำนวนเท่า นะเพิ่มขึ้นสองเท่าลดลงสามเท่าอะไรแบบนี้ นะครับอ่ะดูให้เห็นภาพเลย เขาบอกว่าถ้าขึ้นค่าบริการหนึ่งบาท จะลดสมาชิกจะลดลงสองร้อยคน เห็นนะตัวแปรตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะลดลงสองร้อย นะสัดส่วนคงที่ หมายความว่าในกรณีนี้ถ้าเพิ่มสองบาทก็จะลดลงสี่ร้อยคน นี่ไงเขากลัวไม่เข้าใจ อธิบายเพิ่มเติมตัวอย่างเช่น ใจดีนะเนี่ย เพิ่มห้าบาทเลย นะ สมาชิกก็จะลดลงเท่าไหร่ ลดหนึ่งบาทเออเพิ่มหนึ่งบาทลดสองร้อยคน ถ้าเพิ่มห้าบาท ก็สองร้อยคูณห้าก็ลดลงพันคน นึกภาพออกปะ ก็บอกแล้วหลักอุปสงค์อุปทาน ปรับราคาลงคนก็ซื้อมากขึ้น นะครับแต่มันจะคุ้มไหม คุ้มไม่คุ้มดูตรงนี้ รายได้เนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากค่าบริการ ต่อคน คูณจำนวนสมาชิก นะครับถ้าปกติแล้วเนี่ยคิดค่าบริการเจ็ดสิบบาท จะมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน นะเขาบอกถ้าลดลง ห้าบาทเอ้ยถ้าเพิ่มขึ้นห้าบาทจากเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบห้า สมาชิกจะลดลงพันคนเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ถามว่าคุ้มไม่คุ้มเรามาดูรายได้กัน นะขออนุญาตกดเครื่องคิดเลข <laughs> อันนี้ไม่กดก็ได้แปดเจ็ดห้าหกใส่หกทดห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ด สิบสอง ศูนย์ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห ล้านสองพันเอ่อหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นบาท ต่อเดือน นะถ้าตั้งราคาสมาชิกไว้เจ็ดสิบบาท นะอ่ะ อันนี้ไม่ไหว <laughs> ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขเล็กน้อย อ่าหมื่นเจ็ดคูณเจ็ดห้าเฮ้ยได้ตังค์มากขึ้นว่ะ จากล้านเอ่อล้านสองแสนหกหมื่นเป็นล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บางคนบอกเฮ้ยอย่างนี้ก็ work ดิ แปลว่ายิ่งเพิ่มราคาขึ้น นะสมาชิกลดลงนิดนึงแต่รายได้รวมมากขึ้น บางคนบอกอุ้ยงั้นไม่เอาแล้ว เจ็ดสิบห้าบาทตั้งไว้ทำไม ตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเลย ดูนะ ราคาเพิ่มหนึ่ง สมาชิกลดสองร้อย แป๊บหนึ่งนะลูก ราคาราคาเพิ่มหนึ่งบาท สมาชิก ลดสองร้อยคน งั้นถ้าเจ็ดสิบบาทไม่เอาละ หน้าเลือดเลย ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันถ้าราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย สมาชิกก็ต้องลดลงเท่าไหร่ สองหมื่น ถูกปะเฮ้ยไม่ได้ลดเยอะไปแล้ว เพราะสมาชิกมันมีอยู่ หมื่นแปดพัน เอง นะถ้าอย่างนี้ไม่ได้ตังค์สักบาทแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ขอสมมติตัวเลขใหม่ อ่ะเอาหนึ่งร้อยยี่สิบพอ เจ็ดสิบบาทวันนี้ นะ ไม่เอาละ ปรับราคาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ Work ไหมเพราะตอนปรับเป็นเจ็ดสิบห้าบาท work รายได้รวมมันมากขึ้น จากเจ็ดสิบมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปลว่าราคาเพิ่มขึ้นห้าสิบบาท สมาชิกก็ต้องลดลงเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น คน จาก หนึ่งหมื่นแปดพัน นะตอนแรก สมาชิกลดลง หมื่นคน เหลือ แปดพัน work ไม่ work มาดูรายได้ สิบสอง แปด เก้าสิบหก นะและใส่ศูนย์ สี่ตัว ชิบหายแล้วครับน้อง ไม่ work ว่ะ รายได้รวมตกเหลือ เก้าแสนหกหมื่น พอนึกภาพออกปะ เขาบอกว่าให้ f แทนฟังก์ชันรายได้เมื่อเก็บค่าบริการ x บาท นะ ว่ากราฟ f จะมีลักษณะเป็นอย่างไร น้องครับ เจ็ดสิบไม่ขาย วันนี้ ขาย x บาท ถามว่าลูกค้า จะลดลงกี่คน จากเดิมมีลูกค้า หนึ่งหมื่นแปดพัน เห็นป่ะทุกครั้งที่ปรับขึ้น หนึ่งหมื่น เอ่อหนึ่งบาทลูกค้าจะลดลง สองพัน คน เออสอง สอง สองร้อยคนโทษที เพราะฉะนั้นจากเจ็ดสิบมาเป็น x เนี่ยถามว่าปรับปรับเพิ่มขึ้นกี่บาทก็ต้องปรับเพิ่มขึ้น x ลบเจ็ดสิบบาท เนี่ยก็เหมือนกับเจ็ดสิบมาเจ็ดสิบห้าก็ปรับเพิ่มขึ้นห้าบาทเจ็ดสิบมาหนึ่งร้อยยี่สิบก็ปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบบาท ก็หนึ่งร้อยยี่สิบลบเจ็ดสิบเอาเจ็ดสิบห้าลบเจ็ดสิบ ต้องเขียนหัวลูกศรไปฝั่งนี้ฮะ เนี่ยอย่างนี้ปรับเพิ่มขึ้นห้าบาทนี่ปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นห้าสิบบาท นะเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบมาเป็น x ก็ปรับเพิ่มขึ้น x ลบเจ็ดสิบบาท ฐานป่ะ ปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งบาท สมาชิกลดลงสองร้อยคน ปรับเพิ่มขึ้น x ลบเจ็ดสิบบาทสมาชิกก็ลดลง x ลบเจ็ดสิบคูณสองร้อยลดลงจากตอนแรกที่มีสมาชิก หนึ่งหมื่นแปดพัน โอ้โห ผมบอกไง ยากนะ บางคนบอกโอ้ยพี่ คนหนึ่งเขาบอกง่ายพี่เวอร์ คือพี่พูดว่ายากเนี่ยพูดในฐานะ นะสวมความรู้สึกสวมจิตวิญญาณว่าเป็นนักเรียน ไม่ได้ทำในฐานะติวเตอร์ไม่เอา นะครับพี่ถือว่าถ้าเป็นนักเรียนโจทย์อย่างนี้พี่ถือว่ายาก นะครับผมอ่ะ จัดรูป กระจายสองร้อยเข้าไป นะสิบสอง เจ็ด สอง สิบสี่ ศูนย์ สามตัว กระจาย x เข้าไป ลบ สองร้อย x เท่าไหร่เนี่ยบวก สามหมื่นสองพัน x บางคนบอกเอาร้อยหารตลอด <laughs> เอาร้อยหารตลอดไม่ได้ลูก นะอีกฝั่งหนึ่งของสมการมันไม่ใช่เลขศูนย์มันเป็น fx น้องครับอันเนี้ยคือสมการอะไรเอ่ย พาราโบลา นะครับคือพาราโบลาเนี่ย ถ้าจะว่ากันจริงๆนะนะมันมีสามรูปแบบนะ คือหนึ่ง y เท่ากับ ax ลบ h กำลังสองบวก k สองคือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c สามคือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สี่ c y ลบ k จริงๆนะถ้าสองรูปแบบแรกเนี่ยหนูจะเจอมสาม รูปแบบเนี่ยหนูจะเจอมสี่เรื่องเลขาคณิต ทันปะ นะครับวันนี้ครับขอโฟกัสรูปแบบนี้ รูปแบบที่สอง หรือบางคนเรียกว่าสมการควอดราติก หนูพอจำได้ไหมครับตอนมสามเราท่องว่าอะไร a บวกโค้ง หงาย a ลบโค้งคว่ำ ทันไหมลูก จุดยอด นะครับจุด vertex เนี่ย ตัว v เนี่ยย่อจากคำ vertex จุดยอด จุดยอดจะอยู่ที่พิกัดลบ b ส่วน สอง เอ กับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ บางคนบอกโอ้โหพี่ลบ b ส่วน สอง เอ พอไหวแต่ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ ไม่ไหวพี่ยาวเกินได้ถ้าอันนี้ยาวเกินเองจำว่าสี่เหลี่ยมกันแล้วกัน อ่ะแล้วถ้าอยากรู้ทำไงอ่ะก็เอา x เข้าไปแทนในสมการหา y ออกมานะถ้าจำตัว y ไม่ได้ก็เอา x เข้าไปแทน โอเค อ่ะถ้ามาวาดกราฟงานนี้ a เป็นลบ โค้งคว่ำแน่ๆ คือกราฟมันจะเป็นรูปนี้ นะ อันนี้คือ x x ก็คือราคาราคาอะไรสมาชิกใช่ไหม ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ค่าบริการต่อเดือนค่าบริการรายเดือน ส่วน y คือรายได้ เอาล่ะเป็นพาราโบลาโค้งคว่ำ นะเหลือสามกับสี่ จุดยอดอยู่ที่ x เป็นเจ็ดสิบห้าหรือจุดยอดอยู่ที่ x เป็นแปดสิบ โอ้ยังดี ถามแค่ลบ b ส่วน สอง เอ ลบ b b ก็คือ สามหมื่นสอง พัน ส่วน สอง เอ a คือลบสองร้อย นะลบหารลบเป็นบวก สามร้อยยี่สิบ หารสี่ตัดตัดได้แปดสิบอ๋อ นะแปลว่าถ้าอยากได้กำไรสูงสุด นะก็ควรจะตั้งราคาเป็นแปดสิบบาท อยากรู้ว่ากำไรสูงสุดเท่าไหร่ก็ไปแทนค่าเอาเองละกันนะครับเอาเป็นว่างานนี้ตอบช้อยข้อ สี่ นั่นเอง พอได้ไหมลูก นะ ส่วนตัวถือว่ายากนิดนึงนะครับอ่ะผ่านไป